พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยอยู่บริเวณทิศเหนือของทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นทะเลสาบแบบลากูน พื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้มีความสำคัญ ซึ่งเป็นตัวเชื่อมของลุ่มน้ำปากพนัง และลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเข้าด้วยกัน กลายเป็นภูมินิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่ของภาคใต้ตอนกลาง ที่คนในพื้นที่ได้ทำมาหากินพึ่งพาอาศัยมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ประกอบกับภายในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ยังมีระบบนิเวศย่อยอีกมากมาย เช่น ป่าพรุ ทุ่งหญ้า เนินสูง บึงน้ำ ส่งผลให้มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง โดยเฉพาะการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกน้ำไม่น้อยกว่า 200 สายพันธุ์ และเนื่องด้วยความอุดมสมบูรณ์นี้เองทำให้พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย กลายเป็นจุดพักสำคัญของบรรดานกอพยพตามเส้นทางการบินเอเชียตะวันออกถึงออสเตรเลีย นอกจากนี้พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าที่มีสถานะการอนุรักษ์เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์หลากหลายชนิด เช่น นากจมูกขน นากใหญ่ขนเรียบ เสือปลา เป็นต้น ส่งผลให้พื้นที่ได้รับการประกาศเป็นทั้งเขตห้ามล่าสัตว์ป่า และพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศที่เป็นแรมซาร์ไซต์แห่งแรกของประเทศไทย นอกจากจะมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยยังทำหน้าที่นิเวศบริการหล่อเลี้ยงชุมชนท้องถิ่นมาอย่างช้านาน โดยเฉพาะผู้คนจาก 9 ตำบล 3 จังหวัด พัทลุง นครศรีธรรมราช สงขลา ซึ่งไม่น้อยกว่า 50,000 คน ที่ต้องพึ่งพิงอาศัยทรัพยากรจากพื้นที่ชุ่มน้ำโดยตรง ก่อเกิดวิถีเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นที่หลากหลายโดดเด่น เช่น การทำหัตถกรรมกระจูด การประมงพื้นบ้านโดยใช้ยอยักษ์ การทำนาริมเล และวิถีการเลี้ยงควายปลักเป็นต้น วิถีการเลี้ยงควายปลักในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย มีภูมิปัญญาการสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนานหลายร้อยปี มีอัตลักษณ์ที่พิเศษเฉพาะตัว ที่แสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดในการปรับตัวที่สอดรับกับการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน กล่าวคือ ระบบการเลี้ยงให้ควายหากินอย่างอิสระในพื้นที่ชุ่มน้ำโดยปราศจากเครื่องพันธนาการเป็นระยะเวลา 8-9 เดือนในแต่ละปี ทำให้ควายต้องปรับตัวและมีพฤติกรรมคล้ายสัตว์ป่ามากขึ้น โดยเฉพาะบทบาทการเป็นวิศวกรในระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำแทนที่ช้างแคระซึ่งหายไปจากพื้นที่เมื่อ 75 ปีที่แล้ว ซึ่งทำหน้าที่ที่สำคัญในการสร้างทางน้ำ สร้างแหล่งที่อยู่อาศัย ควบคุมระบบนิเวศทุ่งหญ้า การควบคุมปริมาณพืชน้ำ และช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ เพื่อเร่งการฟื้นตัวของป่าพรุ ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำและดูดซับคาร์บอนที่สำคัญของโลก นอกจากนี้วิถีการเลี้ยงควายปลักในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ยังมีความโดดเด่นในเรื่องการรวมกลุ่ม เพื่อพึ่งพาอาศัยในการควบคุมและใช้ทรัพยากรร่วมกัน เช่น แรงงานในการเฝ้าดูแล การใช้คอกร่วมกัน การใช้พื้นที่ที่แทะเล็มร่วมกัน การจับควายเพื่อจำหน่าย การจัดการสุขภาพ รวมถึงการอพยพควายในกรณีที่เกิดอุทกภัยในพื้นที่ ซึ่งล้วนจำเป็นต้องใช้ทักษะที่ได้รับการถ่ายทอดกันมาเฉพาะกลุ่ม จะเห็นได้ว่า วิธีการเลี้ยงควายในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ช่วยสร้างสมดุลระหว่างวิถีชีวิตคนกับระบบนิเวศ แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวเพื่อให้สามารถทำกินในพื้นที่อนุรักษ์ได้อย่างเหมาะสม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงควรค่าแก่การนำเสนอขึ้นทะเบียน เพื่อการอนุรักษ์แบบพลวัตของระบบมรดกทางการเกษตรโลก เพื่อประโยชน์ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร กระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น ช่วยยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัด ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบเกษตรที่สำคัญของโลก และจะนำไปสู่แผนการจัดการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน ที่สร้างสมดุลทั้งในมิติด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ตามเกณฑ์มาตรฐานสากลต่อไปในอนาคต